ในวันนี้นะครับผมอยู่กับหูฟัง True Wireless นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น RealFit Gopods อี ห้า ครับ นี่คือหูฟังสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเบสครับ สวัสดีครับผมบิ๊บเองนะครับ และในวันนี้เนี่ยเราอยู่กับหูฟัง RealFit Gopods อี ห้า นะครับ เป็นหูฟังที่มีการ boost เบสขึ้นมานะครับสำหรับสายที่ชอบฟังเสียงเบสโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็ก่อนที่จะไปดูสเปคเนี่ยเรามา unbox กันก่อนเลยไหมซึ่งทาง Youpin Xiaomi TH ได้ส่งมาให้ถึง สอง สีเลย เพราะว่านี่มี สอง สีนะครับ ก็คือสีดำกับสีขาวนะ มันดูดีทั้งคู่เลยนะ เรามาแกะกล่องกันเลย เราจะขอแกะกล่องตัวสีดำก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกัน พอเราแกะมาแล้วเนี่ย ส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็จับออกมาครับเขาจะมีที่จับให้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูเจ้าตัวหูฟัง เดี๋ยวเรามาดู bundle ก่อนว่ามีอะไรบ้างนะ นี่ bundle จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ที่เราดึงเมื่อกี้ปุ๊บเปิดขึ้นมานะครับ ก็จะพบกับ สาม อย่างครับ อย่างแรกเลยนะครับ นี่ในส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นเรื่องของทิปการใช้งานต่างๆนะครับ ว่าในเรื่องของการใช้งานเนี่ยเราจะต้องใช้งานอย่างไรนะครับ ก็จะเป็นเรื่องทิปในการใช้ อันนี้นะควรหาอ่านนะครับ ส่วนต่อมานะครับ อันนี้เป็น manual นะครับ ก็หนาประมาณนึงนะครับ หลายคนเนี่ยอ่านกันเป็นประจำเลยนะก็มีประโยชน์นะครับ ควรจะหาอ่านสักเล็กน้อยนะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับในกล่องอันนี้เป็น ยู เอส บี เอาไว้สำหรับในการชาร์จนั่นเองนะครับ ก็สายยาวประมาณนิดนึงอะนะ ก็เป็นสาย Micro ยู เอส บี นะครับ เท่านี้ก็จะหมดแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว bundle ต่างๆนะครับ เราจะมาแกะกันนะ นี่เราก็แกะ ก็มาดูหน้าตาเจ้าตัว RealFit นะครับ RealFit เนี่ยหน้าตามันรูปทรงนะครับ ถ้าดูเผินๆมันจะเหมือนไข่เลยนะครับ ตัวมันแค่นี้เองคือกำมือได้สบายเลยสำหรับผู้ชายนะครับ ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ลักษณะการเข้ามนต่างๆของรูปทรงเนี่ยถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ ในการเอาใส่กระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังตรงนี้เนี่ยนะครับจะมีเป็นที่ชาร์จนะครับ เป็น Micro ยู เอส บี นั่นเอง หน้าตาต่างๆเนี่ยก็หมดแล้วนะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีเป็นไฟแสดงสถานะนะครับ เวลาเราเอาไว้ชาร์จต่างๆนะครับ จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะเป็นโลโก้ของ RealFit นั่นเองนะ ก็จะมีอยู่เท่านี้เลยนะครับ พอเปิดออกมานี่เลย นี่จะเป็นหูฟัง และตรงนี้นะครับก็เป็นหูฟังนะครับ หูฟังเนี่ยขนาดค่อนข้างจะเล็กเลย ตัวจุกที่เขาให้มาเนี่ยนะครับ เป็นขนาดมาตรฐานทั่วไปนะครับ ซึ่งด้านตรงแถบชาร์จนะครับเขาก็จะมีบอกว่าด้านไหนเป็นด้านซ้าย ด้านไหนเป็นด้านขวานะครับ เรามาดูด้านล่างกันนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันเป็นรูนะครับ ก็คือรูไมโครโฟนนั่นเองนะครับ ซึ่งผมไปอ่านมานะครับ ข้างหลังเนี่ยเขาเรียกว่า ทรี ดี Seashell Texture นะครับ มันจะเป็นรูปทรงแบบว่าคล้ายกับเปลือกหอยนะ ซึ่งมันดูดีมากเมื่อมันโดนกับแสงสีๆนะครับ อันเนี้ย แล้วก็ด้านหลังตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นรูนะครับ รูตรงนี้เนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของ noise cancelling นั่นเอง ซึ่งด้านหลังนี้เนี่ยนะครับไม่ได้มีไว้สวยงามอย่างเดียวนะครับ มันสามารถ touch เพื่อเป็นปุ่มฟังก์ชันต่างๆได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหยุดเลื่อนไปข้างหน้าอะไรเงี้ยนะครับ พอผมใส่หูฟังมาแล้วเนี่ย ตัวหูฟังเนี่ยตอนนี้มันเปิดแล้วนะ มันจะมีเสียงเป็นเหมือนเสียงไวโอลิน เหมือนกับว่า หาว่าเอเราจะ connect กับอะไรดี แต่ก่อนที่เราจะ connect เนี่ยเรามาดูสเปคเจ้าตัวนี้กันก่อนเลยนะครับ เจ้า Realfit Gopods อี ห้า ตัวนี้เนี่ยนะครับ น้ำหนักเนี่ยเบามากนะครับ เพียง สี่จุดหนึ่ง กรัมเท่านั้นเอง แล้วก็อย่างที่บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยคือทำมาสำหรับสายเบสเลยนะครับ เพราะว่าเขามีเทคโนโลยีนะครับก็คือ ดี บี บี นะครับในการเพิ่มเสียงเบสให้มันหนักแน่นขึ้นนั่นเองนะครับ และในการชาร์จ สอง ชั่วโมงเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะใช้งานได้ติดต่อกัน ยี่สิบ ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ โหเคลมออกมาก็ ยี่สิบ ชั่วโมงก็ถือว่าเยอะนะ ก็คือใช้ทั้งวันได้สบายๆเลยอะในเรื่องของการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ตัวนี้ใช้บลูทูธเป็น ห้าจุดศูนย์ ในยุคนี้หูฟังเป็น ห้าจุดศูนย์ กันเกือบหมดแล้วนะครับ แล้วก็ driver ในการขับเสียงของตัวนี้เนี่ยนะครับ เป็น dynamic ขนาด สิบ มิลนั่นเองนะ ซึ่งเขาก็ได้บอกนะว่าตัวนี้เนี่ยมีการ boost เบสขึ้นมานะครับสำหรับสายเบสหนัก เดี๋ยวเราต้องมาลองฟังกันดูนะว่าสายเบสหนักมันจะเป็นอย่างไรกับหูฟังตัวนี้นะครับ สเปคเนี่ยก็จะประมาณเท่านี้นะครับ สิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับที่เราจะต้องรู้ก็คือเสียงมันเป็นอย่างไรนะครับ แน่นอนว่าควรจะลองด้วยตัวเองนะครับ แต่เราจะมาลองแล้วเราจะมาลองพูดให้ฟังดูนะว่ามันเป็นอย่างไรนะ เพราะฉะนั้นขอใช้เวลาลองก่อนนะครับ
A few moments later.
ครับผมจากที่ผมลองฟังมาประมาณทั้งวันแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยเออ boost เบสจริงๆนะครับ ความคิดเห็นของผมนะครับ ส่วนตัวเลยนะ คือเบสเนี่ยจะ boost อยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้าสิบ ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของเบสเนี่ยมันเป็นเบสที่กระชับสำหรับคนที่ชอบเบสที่กระชับนะครับ low end เนี่ยมันได้ยินแต่มันไม่ได้ชัดมากขนาดนั้นนะครับ ซึ่งสายเบสน่าจะชอบเป็นสายเบสแบบโจ๊ะๆเออเบสโจ๊ะๆอ่ะน่าจะชอบเบสประมาณนี้นะครับ อย่างผมเปิดเพลง Old Town Road เนี่ยซึ่งถ้าไปเปิดกับเครื่องเสียงเนี่ยคือมันลงต่ำได้ค่อนข้างเยอะเพราะดอกลำโพงมันใหญ่นะแต่อันนี้เนี่ยมันจะไปในทิศทางที่เบสกระชับ แล้วก็ในเรื่องของย่านความถี่สูงเนี่ยนะครับย่าน high ผมมองว่าอ่ามันติดสักๆอะเสียงมันจะสักๆน่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้า เค นะครับจะค่อนข้างชัดเจนนะครับซึ่งสายที่ไม่ชอบในเรื่องของเสียงที่มันแสบหูอ่ะอันเนี้ยไม่ได้ออกมาให้เราได้ยินเลยในเรื่องของการแสบหูนะครับมันจะเด่นในเรื่องของเรื่องเสียงกีตาร์เด่นมากนะครับขอชมในเรื่องนึงนะครับก็คือเรื่องของมิติเสียงนะครับมิติเสียงเนี่ยทำได้ดีนะครับมันไม่แคบแล้วมันก็ไม่ได้โปร่งจนเกินไปจนรู้สึกโหวงเหวงนะครับมันยังมีความหนาเรียกง่ายๆนะครับคือความหนาทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของเสียงย่าน high ผมพูดได้คำเดียวว่ามันหนาความรู้สึกผมอ่ะมันหนาเหมือนเสียงกีตาร์มันชัดอ่ะในความรู้สึกผมนะสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยคือเปิดเสียงกีตาร์ชาร์จเบสกระชับใครที่ชอบเบสกระชับแล้วเสียงกีตาร์ชัดเนี่ยคือเสียงกีตาร์มันรู้สึกว่ามันพุ่งเข้ามาอยู่ตรงข้างหน้าเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในเรื่องของมิติเนี่ยผมว่าทำได้ดีมากๆเลยนะส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างชอบถึงแม้ว่าส่วนตัวเนี่ยผมจะไม่ได้ฟังเบสเยอะขนาดนี้นะครับแต่ว่าใครที่ชอบในเรื่องของเบสเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Realfit Gopods อี ห้า ตัวนี้นะครับมีสองสีนะครับนี่สองสีอันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะอ๋อแล้วก็เรื่องของ latency เนี่ยตัวนี้เขาเคลมไว้ที่ หนึ่งร้ ร้อยสิบเก้า เอ็ม เอส นะครับ ส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ได้รู้สึกว่ามันหน่วงมากนะครับ แต่ก็แอบติดหน่วงๆนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ถามว่าคุ้มไหม คุ้ม โคตรคุ้มเลย เพราะว่าผมไปเช็คราคามาเนี่ย ราคามันไม่ถึง ห้าร้อย เลยมั้ง มันคุ้มมากๆเลยนะสำหรับเจ้าตัว Real Fit Gopods E ห้า ตัวนี้ ย้ำนะมี สอง สีนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมชอบสีขาวนะครับ แต่ผมแกะสีดำออกมาให้ดูนะอ่าซึ่งสวยงามมากเลยนะครับ การใช้งานระยะยาวเนี่ยก็ต้องดูกันไปนะครับ ใครมีอะไรก็ลองสอบถามเข้ามาในคอมเมนต์ดูนะว่าเออใช้งานเป็นอย่างไรนะครับผมก็พร้อมที่จะตอบอยู่ตลอดเวลานะ ก็สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง Youpin Xiaomi TH นะครับที่ส่งหูฟังมาให้ได้ทดลองและรีวิวกันนะครับผมใครสนใจสั่งซื้อเนี่ยก็ดูที่ลิงก์ใต้ล่างได้เลยนะครับ เราจะมีลิงก์แปะไว้ให้นะครับผม และในวันนี้นะครับผมต้องลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ